เคยพลัดพรากครอบครัวคนอื่น เขาจะถูกกระทำบ้าง เคยพรากพ่อลูกออกจากกัน กรรมร้ายจะตามเล่นงาน ให้ต้องสูญเสียบ้าง เวลานี้ยังสุขล้นกับทุกข์ที่ยังเสพ ยังใหม่อยู่จึงไม่เห็นกรรม คิดแต่เพียงอยากสุขในนาทีพอ แต่ลืมคิดไปว่ามันคือการก่อเวรสร้างกรรมใหม่ ทั้งๆที่กรรมเก่าที่ติดตัวมาหลายภพชาติยังไม่ได้ชดใช้ คนเหล่านี้ไม่มีวันเจริญ เพราะความอยากมากๆของตัวเอง เมื่อเขาเจอลูกเมียใคร สามีใคร จึงอยากได้ อยากมี อยากครอบครอง สุดท้ายเขาก็ต้องหาใหม่ หาให้หล่อ หาให้ดี หาให้รวยกว่าจนได้ คนไม่ดีอยู่ด้วยกันเพราะศีลธรรมเสมอกัน เขาเสพแต่กิเลสดำมืดเหมือนกัน จึงอยู่กันได้นาน แต่สุขเพียงครู่เดียว ทุกข์ยาวนาน แม้ยามหลับและยามตื่น ตายไป นรกภูมิยังต้องตามตัวแล้วอย่างนี้จะเรียกสุขได้อย่างไร อย่าหลอกตัวเองว่าคนใหม่จะใช่กว่าเสมอไป เพราะมุมมืดในตัวเรา ความไม่ดีในตัวเรา เขาก็ยังไม่เห็น หลงรูปมักได้รูป มักไม่ได้ใจ และมักตามมาด้วยทุกข์ และกรรมที่ทำให้คนอื่นทุกข์ รออยู่เบื้องหน้าค่ะ